วันนี้ก็กลับมากับ map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับ เป็น map ที่เสพติดมากๆช่วงนี้ เรียกได้ว่าฟาร์มทั้งวันทั้งคืน <laughs> ช่วงนี้นะครับพี่เองก็ซุ่มฟาร์มมาพอสมควรเลย ฟาร์มแบบไม่อัดคลิปอะเนาะ ส่วนมากก็จะทำการปล่อย เอ เอฟ เค ไว้ที่ End Raid นะครับ เพราะว่าได้เงินเยอะมากๆเลย ในปัจจุบันนะครับพี่ก็มีตัวละครระดับ mythic สีแดงถึง ห้า ตัวละครเลย แต่ก็มีน้องคอมเมนต์บอกว่าเออมันก็ไม่ใช่เป็นตัวเก่งนะพี่ จิตใจพี่เองก็เลยหวั่นไหวว่าสรุปมันเก่งหรือมันไม่เก่งหรือว่ามันยังไงวะทุกคน เริ่มงงไปหมดเลย อ่ะงั้นก็สุ่มวงล้อไปก่อนละกันสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะมาพาดูวิธีเล่นกิจกรรมใหม่เนาะซึ่งอ่ะถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ากิจกรรมไอตัว Sinister Titan Clockman เนี่ยมันเล่นยังไง เอาจริงบางคนเนี่ยนอกจากไอตัวกิจกรรมเนี้ย End Raid เองก็ไม่ลงตัว Resource เองก็ไม่ลงเช่นกัน เอาเป็นเชื่อว่ามีหลายคนที่ดูช่องพี่แล้วก็เล่นใหม่ไปพร้อมๆกันนะเนาะก็เดี๋ยวพี่จะมาทำสอนทีละอันเลยละกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกิจกรรมก่อนละกันเนาะแต่จะว่าไป พี วี พี นี่มันได้อะไรหรือเปล่าวะพี่เองก็ไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs> พอรู้สึกว่าสู้ไปก็น่าจะแพ้นะครับตัวละครเรากากมากอ่ะมาที่ตัวกิจกรรมนะครับกิจกรรมเนี่ยมันจะมี login ได้รางวัลด้วยแต่ถ้าใครจะปลดรางวัลเก่าๆแบบไม่เล่นแต่แรกก็ต้องใช้ diamond ในการปลดนะครับทีนี้เนี่ยเจ้ากิจกรรม Sinister Titan Clockman ตัวนี้เนี่ยมันก็มีรูปแบบหลายๆอย่างเรียกว่าไงเดียมีตั้งแต่การที่เรามานั่งเอาเศษห้าร้อยอันอะเพื่อทำการ summon หนึ่งครั้งเว้ยแล้วก็ลงด่านกิจกรรมเพื่อหาเศษแล้ววันหนึ่งไม่เกิน หกพันสี่ร้อย นะครับซึ่งเอาจริงพี่เองว่ามันยากเว้ย <laughs> ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ยังไงก็แนะนำว่าแบบลงหลายคนน่าจะ work กว่า แต่ก่อนไปลงด่านกิจกรรมขอดูดดวงคนดูหน่อยละกันนะโอ้โหสิบตัวแรกเกลือสิบตัวสองหนึ่ง legend อืมอะไรจะขนาดนี้สิบตัวสุดท้ายนะครับหนึ่ง legend กูจะ crazy อ่ะเปิดการ์ดต่อเลยละกันดูดดวงดูดดวงโอเค <laughs> ไม่ใช่ดูดดวงแล้วเนี่ยแจกดวงแบบชัดเจนเลยเออมีเรื่องจะเม้ามอยไว้ทุกคนแบบนี้พี่ว่าโมเดลตัวละครหญิงเขาใส่ใจแบบมากๆเลยนะคือถ้าสังเกตตัวละครหญิงกับชายอ่ะบาง map ต้องเรียกว่าหลายๆ map แล้วกันเขาจะโฟกัสตัวชายเว้ยแต่แบบนี้อ่ะดูดิ Camera Woman หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยแค่ตัวทรงท่ายืนก็รู้อ่ะดู Speaker Woman สองจุดศูนย์ นี่ท่ายืนสวยเซ็กซี่หุ่น พี แอล เอล บาง Plunger Camera Woman สามจุดศูนย์ เหมือนกันแต่นี่ออกชายๆอยู่นะแต่ตัวนี้นี่ที่สุดแล้วเบิ่มเลย <laughs> Titan Pencil Woman คือคือตัวละครหญิงอะพี่ว่าเขารายละเอียดเขาเก็บเยอะกว่าตัวชายเว้ยทั้งแอนิเมชันทั้งตัว body ตัวโครงร่างกายมันอะคือมันดูดีเลยพอเป็นตัวละครชายมัน ดูดิ แค่ลายเส้นก็ต่างแล้วอะพี่อาจจะคิดไปเองแหละ อืม อาจจะคิดไปเอง <laughs> บ้านะ ตัวอื่นก็ดูดีมีเยอะแยะไปใช่ปะล่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวด่านเลยละกันนะครับ ตัวด่านกิจกรรมเนาะ ซึ่งตัวกิจกรรมนี้นะครับ เราสามารถลงได้สูงถึงหกคนเลย ยิ่งลงเยอะยิ่งดี แต่แนะนำว่าต้องมีคนที่พลังเยอะละกัน อย่างของพี่ก็จะมีน้อง Discord น้องดิปเปอร์อะไรเงี้ยที่เขาคอยแบกอยู่ก็ทำให้เราฟาร์มได้แต้มได้เร็วขึ้นเนาะ ทีเนี้ยเนี่ยหนึ่งวันมันได้ หกพันสี่ร้อย ใช่ไหม แปลว่าในหนึ่งวันเราสามารถสุ่มได้สิบสองครั้งนั่นเอง ในการสุ่มหนึ่งครั้งใช้ห้าร้อย ถ้าดวงดีก็ได้เศษ เศษก็จะมีสองตัวละครด้วย เปิดอันไหนดีวะ เอาอันขวา โอ้โหเงิน <laughs> มันจะมีทั้งได้เงินได้เพชรได้เศษตัวละครนะฮะ อ๋อ แล้วก็จะมีอาวุธด้วย อาวุธจะเป็นสองอันนะครับ ก็จะมีดาบกับอะไรอีกอันสักอย่างเนี่ยแหละ เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวขอทำการเปิดสักแป๊บนึงนะ ดูดดวงคนดูหน่อย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเปิดจนกว่าจะได้อันนี้แล้วกัน มันจะเป็นเศษของ Sinister Titan Clockman นะฮะ เปิดยี่สิบห้าทีเนาะ อู้ เพชร สองพัน เพชรก็ดีนะ ตอนนี้ต้องการเยอะมากเลย อ่ะ ตอนนี้ก็เปิดครบยี่สิบห้าอันนี่นะครับ ได้เศษมาหนึ่งตัว ทีนี้เนี่ยเศษถ้าเราเปิดเนี่ยใน rate ที่ สองเปอร์เซ็นต์ มันจะมีตัวอัพนาฬิกาด้วย ไหนดูซิ อ่า นี่ไง Sinister Titan Clockman ตัวนี้นะครับ เขาว่าเป็นตัวละครที่เก่งสุดในปัจจุบันเลยนะ น่าสนใจแต่หายากอะ แล้วก็ถ้ากรณีเราสุ่มได้ตัวเศษของอัพคอกเนี่ย เราสามารถไปแลกได้นะครับ โดยแลกจากตรงนี้เลย จุดเริ่มต้นของเกมตรงนี้ ซึ่งใช้สามเศษในการแลกนั่นเองนะครับ เออ แป๊บนึงนะ รู้สึกว่ามันจะมีบอกอยู่ ตรง อ่า นี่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  ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าใช้สาม Titan Clock Shard นะครับ ทำการแลกกับ Sinister Titan Clock Shard หนึ่งอัน เอ้ามันเป็นแค่นี้นี่หว่า Titan Clockman ไม่ใช่อัปเกรด Titan Clockman เหรอเนี่ย ก็คือใช้สามอันในการแลกหนึ่งอันของ Sinister เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ พี่ว่ารายละเอียดเราน่าจะพูดครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราไปลงด่านกันเลยดีกว่า แม่รอบนี้ไม่มีคนมาแบกเว้ย ปกติมันจะมีแบบพวกพลังหลักล้านเขาจะเดินมาแล้วก็แบบ เดี๋ยวผมแบกเองครับผมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่หรอกเขาก็คงมานั่งฟาร์มแหละ เราก็เกาะเขาเฉยๆเว้ย ในตัวด่านนะครับ เราก็จะเห็น Titan Clockman ใช่ไหม แล้วก็ Sinister Titan Clockman สองตัวกำลังสู้กันอยู่ ถ้าพี่พูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วย เบอร์ วันนี้เบอร์มากง่วง สำหรับการลงด่านนี้นะครับ มาถึงเนี่ยเขาจะให้แต้มตัวกล้องของเราถึง หกสิบ แต้มเลย เพราะงั้นก็เลยวางตัวแดงไปเลยแล้วกันนะฮะ สามตัวตัวละ ยี่สิบ แต้ม ทีนี้เนี่ยตัวเกมนะครับยังมีระบบที่เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ด้วยก็คือ มันจะมีพลังงานให้เราเก็บตรงนี้นะครับ Energy ถ้าเราเก็บครบสามอันเนี่ยมันจะทำการอัญเชิญตัวละครเข้ามาโจมตีหนึ่งตัว แต่ถามว่าแรงไหมก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะ ตัวละครที่เราเอามาค่อนข้างจะแรงกว่าเยอะเลย แล้วก็ถ้าสังเกตเกจข้างบนนะครับ เมื่อเราทำถึงแต้ม damage ที่กำหนดเนี่ย อย่างตอนนี้ต้องการ แปด ล้าน พอทำเสร็จปุ๊บจะได้เป็นแต้มเพิ่มโบนัสนะครับ แปดสิบ แต้ม และยิ่งเราเก็บสะสมสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งได้แต้มเยอะแบบเยอะมากๆด้วย เมื่อกี้ แปด ล้านได้ แปดสิบ ทีนี้ สิบหก ล้านได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน นี่พอเราเก็บครบ สาม อันปุ๊บทำการอัญเชิญโจมตีปุ๊บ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 ไม่แรงนะ <laughs> ไม่แรงเลย อันนี้เนี่ยเออจริงๆถ้าสมมติลงกับเพื่อนเราไม่ต้องเก็บก็ได้ ถ้าเพื่อนไปเก็บมันนับแต้มร่วมกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ดี ไว้เล่นกับเพื่อนได้ดีมาก โดยปกติด่านนี้จะมีเทคนิคในการลงอยู่ด้วยนะว่าเราไม่จำเป็นต้องตีให้สุดอะส่วนมากพี่จะฟาร์มถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านแล้วออกกัน อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ พลังงานตรงนี้เนี่ยมันมี cooldown ด้วย เพราะงั้นเนี่ยหลังจากที่เราเก็บไปหนึ่งรอบแล้วเนี่ยต้องรอ cooldown เสร็จก่อนถึงจะเก็บได้นะฮะ ตีไปตีไป ในหนึ่งตาเนี่ยพี่ใช้เวลาประมาณสิบนาทีพี่ได้แค่พันกว่าแต้มนะ น้อยมากเลย น้อยแบบน้อยเลย แต่ถ้าลงกับเพื่อนนะห้านาทีก็พันแต้มละ โอ้ นี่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 มันเขียนอยู่ว่าเมื่อเก็บครบสามอันจะทำการ summon Future Large Clockman อืม ออกมาทั้งทีตีสักสิบล้านได้ไหม <laughs> ออกมาทีนึงแม่งตีอยู่ไม่ถึงสิบล้านเลย ไม่ถึงห้าล้านด้วยมั้ง สำหรับตัวกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็วนเก็บอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีจำกัดในการลงกี่ครั้งต่อวันอะไรอย่างงี้ด้วย เพราะงั้นเนี่ยถ้าแบบหาเพื่อนลงได้เร็วๆอ่ะ ส่วนมากแนะนำว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านออกเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านออกเลยอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเร็วมาก เพราะตอน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านถ้าจะไม่ผิดจะได้ประมาณ สี่ร้อย แต้มมั้งนะ อ่ะ อันนี้พี่ก็หาไว้แค่ หกสิบ ล้านนะครับ หกสิบ ล้านหนึ่งตาเนี่ยพี่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ต่อครั้งนะครับ ก็เล่นประมาณ ห้าหก ตาแหละ ใช้เวลานานอยู่นะ ตาหนึ่งประมาณ เจ็ด นาทีครึ่งนะครับ ก็ถ้ามีเพื่อนมันก็จะเร็วแบบเร็วมาก อย่างมากก็ สิบห้าที ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว หกพัน แต้ม แต่เรื่องระยะเวลากิจกรรมเนี่ย อันนี้พี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวกิจกรรมมันอยู่นานหรือเปล่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีข้อมูลก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ซึ่งยิ่งเราสุ่มเยอะรางวัลหลังๆมันก็ยิ่งดีขึ้นด้วยนะฮะ จากที่ลองลองดูมาเนาะ แต่พี่แอบเสียดายนะของพี่ไม่ได้เล่นแต่แรกเว้ย แล้วรางวัลกิจกรรมปัจจุบันมันไปไกลแล้วอะ เรา max up ทีนึงมันใช้เพชรเยอะมากเลยดิ ขั้นต่อไป สี่พัน แล้วขั้นถัดไปไม่รู้จะ หกพัน แปดพัน เงี้ย ก็รู้สึกว่าไม่คุ้มอะ ก็ ก็ช่างมันละกัน <laughs> หวังว่ากิจกรรมจะอยู่หลายเดือนนะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นสอนการเล่นกิจกรรมอันนี้แบบสั้นๆแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย